เอ้เล้ ชาแนล สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ตื่นเช้านะพี่น้อง ตื่นเช้าไปทำอะไรจ๊ะ ติ๊กตัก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  พี่แพรวาจะพาไปดำนาค่ะ พาไปดำนานะครับพี่น้อง หลังจากที่ไปไปอาบน้ำให้นาริตาป้อนข้าวอะไรเรียบร้อยนะจ๊ะ พี่แพรว่าจะพาไปดำนาลองดูนะจ๊ะ ไปค่อยเบิ่งค่ะพี่น้องว่าหนูจะเฮ็ดเป็นบ่ว่าเอจะเฮ็ดเป็นบ่แต่ว่าเคยเฮ็ดเล่นซื่อๆค่ะพี่น้องเฮ็ดเล่นตั้งแต่เป็นเด็กน้อยค่ะ ลงไปเล่นนำผู้ใหญ่เฮ็ดเล่นซื่อๆแต่ว่าใหญ่มาบ่เคยเฮ็ดเลยค่ะ ไม่เคยทำเลย มันสิล้มเหลวบ่ครับรอเบิ่ง อ่าเฮาสิดำเป็นบ่อ่ะกล้ามันสิเป็นแถวบ่เนาะตอนดำ รอติดตามชมกันจ้า
สาม ถ้าดำไปแล้ว
โอ้ ยพี่น้องเอ้ยบ่เคยเฮ็ด เคยเฮ็ดเล่นซื่อๆบ่เคยแบบเอาจริงเอาจังนะอ่ะดูกันจ้ะ
เอาเอาคือดำมันที่แท้เอาเออเออ
เอาเอาหรือว่านี่วะ
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เอานี่ก็บ่มีแถว
ไอ้ไม่ต้องท่วง
อย่ามา
เขาให้เอาลงตอนนี้โป้เขาบ่ได้เอาลงเบิดกำปั้น
กองดินใส่ เอาไป เอาสิเหรอ
เอาต้นตอนนี้โป้ เนกลง เออ
เดี๋ยวไปมันคือหลบ
บ่ได้เรียกลุงแห้งดอกกอดไฟแน่นๆที่เรา
เอา
เอาอันก้อยกอด กอดเขาแน่นๆมันจังบ่แตก
นี่พ่อเฮ็ดบ่เป็นนี่สิแม่นสิเหรอพ่อเฮ็ดบ่เป็นเลย
มันเป็นแบบ
มันสิแตกอันสามาโนกันมันบ่สามัคคีกัน
ซามาโนแบบเดิม
นี่แหละมันสิแตกไปเอาซะ นั่นล่ะเออเอาให้ไปให้ไป
นี่
ได้อยู่
ใครอยู่เนาะมาถึงหมองหน้าลมอยู่
ถือหน้าแกนล่ะในให้เอา
นี่เลยหน้าเกียน เอามันคือตก
คันเอาลงเบิดกำปั้นมันก็สิเป็นสั้น
เอาก็ดิ
เออ
นี่สินะ
เออจังสั้นแม่น
มามาใกล้ๆร้านนะเจ้า
คุณแม่มือมาใส่มันเบิดพุ่นน่ะจงมายังพุ่นน่ะ ช่องว่างพุ่นน่ะ
ฮะ
นะ
โอ๊ย มาท่ากลางงามผมบ่ได้เอาไปไปทางหน้าติ ใจนอนเสียมาหน่อยเนาะ
คุณ ว่างไหมยังคุณเอว่างไหมยัง
เอา เจียวหนอดพี่
คุณอีกต้นอีกต้นหนึ่งเอาไว้ข้างในคุณ
เปิดแล้ว
เออมายังคุณ คุณมาทางตั้งกลาง
นี่
เออนั่นแหละ
ไฟดี
เจ้าก็นับหาต้น
เย้ เรียบร้อยสำเร็จ
เอาไปเหยียบเขา โอ้ย ล่าสุด
ค่ะสำหรับบรรยากาศการดำนานะคะเป็นยังไงแน่ครับพี่น้อง อยากมาเจ้าของเฮ็ดเป็นบ่พี่น้องว่าญาติไปเบิดกำปั้นเลยเหรอเฮ็ดบ่เป็น พี่แววเราเลยว่าเอาก็เอาลงไปกำปั้นว่าซั่นก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นเอามือเอาเอานิ้วโป้งนะคะเหนียบกาแล้วก็ยัดลงไป หนูบ่เคยเห็นเนาะค่ะมีแต่เฮ็ดเล่นก็เฮ็ดเล่นตามภาษาก็เอากำปั้นยัดนั่นล่ะแต่น้อยๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็กลับมาอาบน้ำที่ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเพราะว่าเตรียมตัวจะไปไปอุดรธานีนะจ๊ะไปไปขึ้นบ้านใหม่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ นี่เตรียมกระเป๋าเรียบร้อยจ้ะ พร้อมเดินทางตอนนี้ก็จะไปกินข้าวกันนะคะจะไปกินข้าวที่บ้านใหญ่ก่อนนะคะอาบน้ำเพิ่งเสร็จ ไปกันเลยจ้า ตอนนี้ก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะทานข้าวเรียบร้อยแล้วก็จะมาเตรียมเสื้อผ้าให้น้องนะจ๊ะบ้านเตรียมกับพี่น้องว่ากันยากบ่ได้เตรียมไว้เดี๋ยวเตรียมเสื้อผ้ากันจ้ะ พับผ้าพับผ้า ชุดนอนหนู พับชุดนอนให้หนู ชุดนอน เสียงเพลินอยู่ข้างนอกค่ะพี่เขตค่ะ ชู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  นี่เสร็จแล้วมีเยอะกว่านี้นะจ๊ะแต่ลงไปตะกร้าไปก่อนหน้านี้แล้วจ้ะ นี่ก็ของของหนูนะคะมีผ้าห่ม ผ้าขนหนูแมสน้องนะคะแมสเด็กแล้วก็เสื้อผ้า อันนี้ชุดสวยฝั่งนี้จะเป็นชุดนอนจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เตรียมเดินทางได้เลย
ใส่น้ำไปว่าปีไป
ฝนบนฟ้า โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ เอ็ดเอ็ดเอ็ด เอ็ดเอ็ด เอ็ด เอ็ดเอ็ด ไปยาเดียวหน่อย เดี๋ยวหน่อย เอามา ฮึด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  ฟังหมอลำก่อนไปนะพี่น้อง อ่าไหว้ไหว้ไหว้พี่เขาพาไหว้ไหว้แล้วค่ะพี่กิฟพาไหว้แล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฮึบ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  ฮึบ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  ฟันฟัน เอ็ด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  วันแห่งานบุญบั้งไฟ เอ็ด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  เอ็ด เอ็ด เอ็ดเอาเอาเอาฟอนน้ำฟองแม่มันเอาเอา จิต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  วันนี้เราก็จะไปกับนุชซี่แล้วก็เอเนาะค่ะแล้วก็พี่แพรวแล้วก็น้องนาริตานะจ๊ะส่วนยายทวดไปพรุ่งนี้กับป้าแจ๋ว ฟังรำก่อนไปกันพี่น้องฟังรำก่อนไป เดี๋ยวไปเตรียมของกันก่อนนะจ๊ะไปเอาของขึ้นรถก่อนนะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ขนของขึ้นรถกันนะจ๊ะ
อันพออ้อมเนาะ
ของน้องไรตานะจ๊ะน้อง ตอนนี้ก็เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะเราออกเดินทางกันจ้า ค่ะพี่น้องตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงอุดรธานีแล้วนะจ๊ะอันนี้มื้อนี้นอนบ้านบ้านบ้านคุณย่าของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะค่ะคุณย่าน้องนาริตา เพิ่นอยู่ในบ้านนะคะหนูออกมานั่งข้างนอก เนี่ยค่ะ บรรยากาศบ้านเพิ่นพี่น้อง เป็นครัว เป็นถนน ค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube และแฟนเพจ Facebook ด้วยนะคะ เอเล้ ชาแนล จ้า ขอบคุณทุกการติดตามทุกยอดกด Subscribe นะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ